สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบ2ตัวล่าง ประจำงวดที่ 2 มกราคม 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตรครบ2ตัวล่าง เดี๋ยวอาจารย์วางครบ2ตัวล่างจากเล่ม X1 ก่อนเลยนะคะ เป็นครบ2ตัวล่างชุดร้อยมาลัย เชิงซ้อนนะคะ สูตรนี้ทำก็ค่อนข้างยากอยู่นะคะ อาจารย์จะทำให้ดูทั้งหมด10งวดนะ งวดที่เราจะใช้จะเป็นงวดที่11ครบล่างชุดร้อยมาลัย อันนี้จะเป็นแนวทางทำแบบชุดโบราณนะ สูตรแบบคนโบราณก็ชอบคำนวณแบบนี้นะ ร้อยมาลัย จากเล่มนะคะ ถ้าเข้าก็มาตามที่ x1 นะคะ x1 เนี่ยแหละ จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด7ตัวนะคะ บางครั้งก็มีตัวซ้ำบางทีก็มี บางทีก็ไม่มี นะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก50เป็นหลัก ตัวเลขที่คำนวณมาได้ก็คือ8 0 7 9 6 8 แล้วก็5ฮะ ตัวซ้ำเลข8นะ ซ้ำ2ตัว ก็จะเหลือตัวเลขอยู่6ตัวด้วยกันเนาะ6ตัว ออกมาที่50หลัก10 5หลักหน่วย0เดี๋ยวอาจารย์แยกนะ หลัก10เอาเป็นสีส้มแล้วกัน หลักหน่วย0ท้ายคลิปเราก็มาจับ2ตัวล่างด้วยกัน ใช้แต้มระยะยาววัดไปเลยนะ ต่อไปนะคะงวดที่2คำนวณมาได้3 7 4 6 3 5 2ตัวซ้ำเลข3นะ เลข3ออกตัวซ้ำเลยเนาะอันนี้ตัวซ้ำเลข8ไม่มานะคะ ตัวซ้ำเลข8ไม่มาออก50อันนี้ตัวซ้ำเลข3ออก63 63นะ6สีส้มนะ หลักหน่วยเลข3 ต่อไปงวดที่ 3 3 4 1 3 0 2 9 ออกมาที่ 31 ซ้ำ 3 นะ 31 เป็นงวดที่ 3 หลัก 10 เลข 3 หลักหน่วยเลข 1 อยู่ใน 7 ตัวนี้ เลขที่ไม่น่าสนใจเนาะเดี๋ยว เมื่อที่แล้วอาจารย์วางให้นะเขียนไว้เราจะได้จำได้ด้วยแล้วเราจะไม่ใช้ใน งวดนี้ ก็จะมี ดัมเบิลโนนะ เดี๋ยวเอาสีชมพูแล้วกัน 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4บางทีมันซ้ำก็จะเป็น6ตัวเนาะ ตัวเลขที่เราจะไม่ใช้นะ อันนี้ก็ตรงด้านหลังที่อาจารย์ทำให้นี่ก็มีความหมายนะ งวดที่เราจะใช้เนี่ยเราจะไม่เอา3หรือ4ตัวด้านหลังนี่ถ้าซ้ำกับไม่ซ้ำเนาะ ขอเป็นสีชมพูไปเลยเนาะ นี่แหละสีตัวนี้ ต่อไป2 3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อมานะ อาจารย์ลืมบอก FC นะคะ งวดนี้อาจารย์ทำคำนวณสูตร2ครบ2ตัวล่างนะทำได้4ตัวเองเนาะทำได้4ตัว เอาละเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปตัด จะมีตัวเลขที่ชอบนะ1ชุด1ชุดแล้วก็สำรองไว้1ชุด งวดนี้จะได้2ตัวล่างน้อยชุดเลยนะคะท่านผู้ชมมันมีวิธีการตัดหลายทางแล้วก็จะมีเลขติดล่างด้วยเนาะเดี๋ยวเอาตรงนี้ไปตัดกับเลขติดล่างก็ได้เลยนะคะว่าเลขติดล่างจะเหลือเลขอะไรนะคะ อันนี้3งวดนี้เนาะ9 0 1 2 3 4 5 6 7 8เอา4ตัวเนี้ย ไปตัดเลขติดล่างเราจะมีตัวฟันเลยนะคะ ใจเย็นนิดนึงเนาะสติสติเนาะ5 6 7แล้วก็8เราจะไม่ใช้นะ ต่อมาเราคำนวณงวดนี้เลย งวดที่4เนาะ อาจารย์คำนวณมาได้ที่เลข8 5 2 4 1 3 0อันนี้ ไม่มีตัวซ้ำเลยเนาะ ไม่มีตัวซ้ำ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8มีแล้ว9 0นี่เหลือ3ตัวเอง ถ้ามันไม่มีตัวซ้ำตัวเลขมันจะเหลือน้อยนะคะตรงนี้ เลขที่เราจะเอาไปตัดจะได้น้อยตัว มันไม่ซ้ำล็อกนะ ตัวเลขที่เราไม่ใช้คือ6 7 9เลขที่เราจะใช้ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือจานนี้ออกมาที่5 8ใกล้ๆกันนี้เลย อันนี้เป็นสูตรเก่านะ ไม่ใช่สูตรใหม่ ใครจดไว้ของงวดที่แล้วก็ลองมาเช็คดู5สติสติพูดมากเดี๋ยวใส่สีผิดนะ ต่อมางวดที่5 7 8 9แล้วก็7 4 6 3 3เลข7เนาะออก7 7เลย2ตัวนี้ ใส่ไปก่อนเลย สีเหลือง7ตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ อ้าว ผิด7ใจเย็นใจเย็น7 7โอเค7 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2มีตัวซ้ำมันจะได้4ตัวนะ เนี่ยเลขที่เราไม่ใช้9 0 1 2ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะ สมาชิกใหม่ เกิดขึ้นนะหลายท่านเลยสำหรับ งวดนี้นะคะโอเค แล้วก็ มี FC นะคะ จากจังหวัดนครราชสีมานะโทรหาอาจารย์นะอาจารย์ไม่สะดวกรับสายนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่างๆค่อยโทรคุยกันแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์ว่างอาจารย์โทรหานะมีเบอร์กันอยู่นะ ขอบคุณมากที่ไม่ลืมอาจารย์เนาะโทรมาทักทายนะคะ ขอโทษเป็นอย่างสูงเลยที่ไม่สามารถรับสายได้นะเนื่องจากติดภารกิจนะคะท่านผู้ชม6 7 8 9 0 1 2 3 4 5อันนี้ไม่ใช้อยู่ งวดนี้งวดที่ออก61ไม่มี2 3 4 5ออกมาที่61 6 1ก็อยู่ฝั่งนี้นะเลข6แล้วก็เลข1 6 1 6 1ก็ตรงนี้เลยเนาะ6 1 2 3 4 5โอเค ไล่หมดเลยเนาะ เอาให้มันจัดจะไปเลยนะงวดที่7 7 9 6 8 5 7 4ออกมาที่8 7 8 7แล้วก็จะมาดูตรงนี้นะคะเลข4 5 6 7 8 9 0 1 2 3เลขต่ำๆไม่ต้องใช้นะ0 1 2 3ละ7โอเค ต่อมางวดที่8 3 7 4 6 3 5 2ออก37ออก37ตรงนี้ก็จะเป็น2 3 4 5 6 7 8 9 0 1ไม่ใช้8 9 0 1 3 7คนละลายกันเนาะนึกว่าลายเดียวกันอ่ะต่อมา งวดที่9 2 4 1 3 0 2 9นะออกมาที่2 2 2 2มีเลข2 2ตัวเลยเนาะ2 ขอแบ่งเป็น2มี2ตัวเลยเบิ้ลแบบนี้นะคะ2 2ตัวที่ไม่ใช้ก็คือ9 0 1 2 3 4 5 5 6 7 8 5 6 7 8โอเคทางของตัวเลขจะมีประมาณนี้นะคะต่อมาเราก็มาดูงวดที่10 5 7 4 6 3 5 2ออกมาที่5 2ตรงนี้เลย5 2 5 2ร้อยมาไหลเชิงซ้อนนะ5 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1งวดที่แล้วมีหลักหน่วยล่างนะที่เป็นเลข9แบบตัวเดียวนะคะ รู้สึกว่าช่องอื่นๆเขาจะฟันเป็น59กันนะ59นะคะท่านผู้ชมมันเป็นเลข9ตัวเดียว9เราบวก3เป็น12นะแล้วเราคำนวณงวดใหม่ว่าคำนวณเดี๋ยวอาจารย์มีสูตรอยู่นะคะเดี๋ยวทำให้ดู ก็น่าจะ แล้วเขาก็จะไม่ค่อยมีคนให้ตัวนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจะมี57 56แล้วก็59นี่แหละ6กับ9เป็นตัวเดียวกันเนาะ6กระดกเป็น9แบบนี้ก็เป็นตัว59นี่แหละตัวนี้ แต่มันจะอยู่ในตัวที่ไม่มาของอาจารย์นี่ แล้วก็มีตัวเด่นๆอีกคู่หนึ่งก็มี50 51บางที่เขาก็จะให้ที่50 51นะคะท่านผู้ชม มันจะมีสูตรรองรับอยู่แหละอยู่ที่ใครจะตามที่สูตรไหนนะคะ สูตรใครจะแม่นกว่ากันอะไรประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชม นี่แหละของอาจารย์จะไม่มีเลย9เนี่ยก็ไม่มี0ก็ไม่มีแล้วก็1ก็จะเป็น59 50 51เลยบางที่นะบางสถานที่แล้วแต่คนคำนวณสูตรนะจะชอบสูตรไหนอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลย อาจารย์ลองไล่ตัวเลขให้นะสำหรับงวดนี้ ก็ตัวเลขก็จะอยู่ประมาณนี้เลยมีอยู่ทั้งหมด7ช่อง7ตารางเนี่ย จะเริ่มที่3180796นะ ของร้อยมาลัยที่อาจารย์ลองทำดูนะมันก็เข้ามาดีเนาะลองดูนะคะท่านผู้ชม รอผลก่อน รอผลหลัก10 กับหลักหน่วย 10จะมาเลขอะไร หน่วยจะมาเลขอะไร จะเดินต่อไปไหมนะสูตรนี้ <coughs> แล้วเรามาดู6นะ7 8 9 0 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าว ไม่มีตัวซ้ำแล้วเหลือเลขที่ไม่น่าสนใจสำหรับงวดนี้มี2 4แล้วก็5อ้าว2 4 5ก็จะเหลือประมาณ3ชุด3 7ชุดนะ7ชุดสวย7ชุดนะ ตัวอื่นๆที่เราเรียนมา2 4 5ตัวไหนบ้างเจ๋งๆล่างเนาะเดี๋ยวดูก่อน2 4 5 2 4 5อ้าว2 4 5 8 9 0ไม่มีตัดเลยเนาะ2 4 5 2 4 5งวดนี้ก็สามารถเสี่ยง3ตัวมาตัวใช่ไหม4 5 4 3เด่นเนาะมีเลข5เลข4เลข3จำได้3ตัวนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าเป็น5กับ4ไม่มีก็ งวดนี้ก็ตามได้เลยนะคะ เลข3เนาะ ลองดู เลข3แล้วคราวนี้ เอามาจับนะแล้วใช้แต้มวัดเลย อาจารย์จะเขียนพอไหม ถ้าเราเอาเลข3มาจับ แถวๆนี้ก็พอมั้ง เลข3นะ จะมีตัวไหนบ้างเป็น31 31ชอบเดี๋ยวเราชอบแล้วเราก็กลับตัวแค่นั้นนะเดี๋ยวดึงออกมาเนาะ31 38 30มี31 38 30 31 38 30 37 39ก็36 31 38 30 37 39 36จะมีอยู่ทั้งหมด 31 38 30 37 39 36ฟัน3เนาะ มันจะเดินดีระยะยาวนะ3 4 5 3 4 5เด่น มีอยู่3ตัวนี้ แล้วตรงนี้4กับ5 2 4 5เพราะฉะนั้นเราก็ตัดออกไปเลยงวดนี้ ก็เลข3มันก็ฟัน3เด่นนะ ฟันเนาะ เด่น3 4 5ตัด4 5ออกไปสีชมพูเมื่อกี้นี้นะก็เหลือ3วันนี้ก็ เลข3สวยนะเลข3ถือว่าสวยอยู่ แล้วก็มาดู แล้วก็เบิ้ลของมันใช่ไหม ตัวเบิ้ล3 3เดี๋ยวดูนิดหนึ่ง3 1ก่อน31 38 30 37 39 36 31แต้ม4แต้มไม่สวยนะคะ31ไม่สวยเนาะ31ต่อไป3กับ8บวกกันเป็น11นะ แต้ม1 30เนาะ แต้ม3นะ สำรองนะ ต่อมาก็ แป๊บหนึ่ง37บวกกันเป็น10เนาะแต้ม0อ้าว37นะ ต่อไป39 10 11 12แต้ม2ได้อยู่นะ39แล้วก็36แต้ม9ได้อยู่นะ เพราะฉะนั้น ได้ประมาณนี้เนาะ 2ชุดนะคะ จัดไป เจอหยิบจับลอตเตอรี่เลยนะ39แล้วก็93อ้าว กลับให้ด้วยนะแล้วก็36 63ใครชอบขี้ขี้นะ ก็เล่นไปเลย3993ใครชอบคู่ขี้นะ ก็3663เดี๋ยวไปทำสูตรคู่ขี้นะตัวไหนจะเป็นตัวเด่นระหว่าง2ชุดนี้ อ่ะ2ชุดนี้ อันนี้จะเป็นชุด อาจารย์จะให้ชุดนี้เป็นชุดเด่นดีกว่า ชุดนี้นะเป็นชุดเด่น ชุดข้างล่างเนี่ย เป็นเด่น อันนี้เป็นชุดกัน36นี่แหละ63นี่ และนี้39ที่เราคัดมา2ชุดนี้นะ93ชุดนี้เป็นชุดกัน39ชุดนี้เป็นชุดเด่น คู่ขี้นะ ตามนี้ ลดหน้าจอ ฝากช่องนิดนึงเนาะ Me De Channel ใครไม่ได้กดติดตามกดติดตามเลยนะ ใครกดติดตามขอให้รับโชคเนาะ เดี๋ยววันนี้วันหยุดนะคะวันเสาร์อาจารย์ก็จะเดินทางไปพักผ่อนแถวไหนยังไม่ทราบเลยเนาะ ยัง เดี๋ยวทำอีกหนึ่งคลิปก่อนแล้วกันจ้ะสำหรับคลิปสูตรครบ2ตัวล่างชุดร้อยเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวจะไปจับชนนะ ชนจะมีตัวเลขตัวไหนเหลือบ้างแล้วก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะมันจะมี รู้สึกจะเป็น S22 มั้งที่เข้าอยู่นะคะ อันนี้ชุดเดียวเลยนะคะชุดเดียวเพียวๆไปเลยก็คือครบล่างชุดร้อยมาลัยอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ